เราทุกคนไม่ได้มีแค่ดวงดาวประจำวัน แต่ยังมีสัตว์คู่ดวงที่โบราณเรียกว่าสัตว์นาม สัตว์มงคลเสริมดวงคู่บารมี และพลังชีวิตของแต่ละคน ถ้าเรารู้ว่าสัตว์คู่ดวงของเราคืออะไร แล้วเสริมด้วยพระเครื่องหรือเครื่องรางที่ถูกโฉลก บอกเลยว่า ดวงชีวิตจะปังแบบ double ที่นี่ Eager of Know สัตว์คู่บารมีคนเกิดวันอาทิตย์ ครุฑนาม เหมือนครุฑเจ้าเวหาผู้ทรงพลัง มีอำนาจ บารมีสูง ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆ เชื่อมั่นในตัวเองสูง พูดตรงตามความคิด ไม่ค่อยฟังใคร ใจร้อน ชอบงานที่มีอำนาจและความรับผิดชอบเต็มตัว เหมือนกับครุฑที่บินสูงเหนือทุกสิ่ง แนะนำห้อยพระและเครื่องรางเสริมดวงคือ บูชาพระพิมพ์ที่มีครุฑประกอบ เหรียญพระพิมพ์ครุฑ เครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับครุฑเสริมบารมี อำนาจ และชื่อเสียง คนที่เกิดวันจันทร์ พยัคฆ์นาม พื้นฐานเหมือนเสือ สัตว์นักล่าที่มีความกล้าหาญ สง่างาม และพลังในตัวเอง คนวันจันทร์ภายนอกอ่อนโยน แต่ภายในแข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว จริงจังกับทุกเรื่อง เวลาตัดสินใจอะไรใหญ่ ๆ จะมีความระมัดระวัง ใช้เวลาคิดมาก จนเหมือนกับลังเล เหมือนกับเสือที่แม้ว่ามีพลัง แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักก่อนที่จะกระโจนไปหาเหยื่อ แนะนำห้อยพระและเครื่องรางเสริมดวงคือ พระเครื่องสายหลวงพ่อเปิ่น เครื่องรางตะกรุดเสือ รูปหล่อเสือ หรือยันเสือเพ่น เสริมหนุนความกล้า ความมั่นใจ ความเป็นผู้นำ และอำนาจบารมี คนเกิดวันอังคาร สิงหนาม เปรียบเหมือนสิงโต เจ้าแห่งป่า มีบารมี อำนาจ กล้าหาญ และสง่างามในอาณาจักรของตัวเอง เป็นคนสู้งาน ไม่หวั่นต่ออุปสรรค ชอบความตื่นเต้นท้าทาย นิสัยเปิดเผย ชอบอิสระ กล้าได้กล้าเสีย แต่ว่ามีความตรงไปตรงมาแบบขวานผ่าซาก ไม่ชอบถูกบังคับหรือมีใครมาสั่ง เหมือนกับสิงโตที่เดินท้าทายบนทุ่งหญ้าใหญ่ ด้วยความมั่นใจและพลังของตัวเอง แนะนำห้อยพระหรือเครื่องรางเสริมดวงคือ พระพิมพ์สิงห์ รูปสิงห์ เครื่องรางสิงห์ เพื่อหนุนอำนาจและความสำเร็จทำให้ดวงมีคนเกรงใจ มีผู้ใหญ่หนุนนำ ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวงต้องไม่พลาด ร่วมประมูลเช่าบูชาพระเครื่อง เครื่องรางของแท้ที่ชุมชน Eager of Know หรือ Line at HMQ 0599T สะสมพระพุทธคุณ สะสมมงคลชีวิต บูชาด้วยศรัทธา Eager of Know คนเกิดวันพุธกลางวัน สุนัขนาม เก่ง มีไหวพริบดี ซื่อสัตย์ จริงใจ รักเพื่อน ปกป้องห่วงใยคนรอบตัว มีความอดทนสูง พร้อมทุ่มเทเต็มที่ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปรียบเหมือนกับสุนัข สัตว์คู่ดวงประจำวันเกิด ที่เป็นมิตร ซื่อสัตย์ ปกป้องคุ้มครอง และพร้อมอยู่เคียงข้างเสมอ แนะนำห้อยพระหรือเครื่องรางดังนี้ เป็นพระเครื่องสายคุ้มครองภัย เช่น หลวงปู่ทวดเป็นต้น เพื่อเสริมความซื่อสัตย์ ป้องกันภัย และช่วยให้มีคนคอยอุปถัมภ์เหมือนกับสุนัขที่คอยปกป้อง คนเกิดวันพุธกลางคืน คชนาม คือคนที่เกิดตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึงเวลา 5 นาฬิกา 59 นาทีในรุ่งเช้า เป็นคนดวงแข็ง มีโชค มีลาภ สุขุม มีไหวพริบและเล่ห์เหลี่ยมแยบยล มีความลับเยอะ แต่ด้วยความที่ดวงแข็งและมีโชคดีจึงฝ่าฟันมาได้ ซึ่งเชื่อมโยงกับช้างที่สะท้อนถึงพลัง มั่นคง ศักดิ์สิทธิ์ มีความสง่างาม สุขุม หนักแน่น และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภ ความสำเร็จ สอดคล้องกับพื้นดวงที่มักมีโชคช่วยผ่านอุปสรรคมาได้ แนะนำห้อยพระหรือเครื่องรางดังนี้ พระเครื่องที่มีช้าง เช่น เหรียญหลวงพ่อเงินพิมพ์ช้างคู่ เครื่องรางช้าง พระที่เกี่ยวกับพระอินทร์หรือพระแก้วมรกต เพราะมีคติผูกกับช้างเอราวัณนั่นเอง เสริมในเรื่องความมั่นคง ความหนักแน่นในชีวิตและการงาน คนที่เกิดวันพฤหัสบดี มุกสิกนาม มีความเป็นผู้นำสูง ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ ไหวพริบดี เรียนรู้ไว ปรับตัวได้เก่ง เช่นเดียวกับหนู สัญลักษณ์แห่งปัญญาและความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีตำนานว่ามุกสิกนามหรือมุกสิกะนี้เป็นราชาหนูแห่งเขาไกรลาศได้ประวารณาตนเป็นบริวารและเป็นสัตว์พาหนะแด่พระพิฆเนศ อีกตำนานได้กล่าวว่าเป็นเทวดาที่ถูกสาปให้เป็นหนู ซึ่งหนูนี้เป็นสัตว์ที่ฉลาดช่างสังเกต และสามารถหาหนทางเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ คล้ายกับคนเกิดวันพฤหัสที่เวลามีอุปสรรคหรือความท้าทาย ก็สามารถใช้ไหวพริบปัญญาและความรู้รอบตัวหาทางออกได้อย่างชาญฉลาด แนะนำห้อยพระหรือเครื่องรางดังนี้ พระเครื่องรูปแบบพระแก้วมรกตหรือพระเครื่องที่มีรูปพระอินทร์รวมทั้งเหรียญที่เกี่ยวกับพระพิฆเนศเสริมในเรื่องโชคลาภความสำเร็จและสมหวังในทุกสิ่ง คนที่เกิดวันศุกร์อัชนามหรืออัศนะคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงรักอิสระมีเสน่ห์สง่างามมีความเป็นตัวของตัวเองสูงชอบเข้าสังคมใหม่ๆเหมือนกับม้าที่กระตือรือร้นชอบวิ่งไปตามทุ่งกว้างท่วงท่ามีความสง่างามมีพลังและเสน่ห์เฉพาะตัวที่ใครเห็นก็หลงไหลซึ่งตรงกับคนวันศุกร์แต่ว่ามีจุดอ่อนที่มักหลงไหลอะไรได้ง่าย แนะนำห้อยพระหรือเครื่องรางคือ พระขุนแผนพิมพ์ม้า เครื่องรางรูปม้า หรือพระที่เกี่ยวกับการเดินทาง เช่น พระนารายณ์ทรงม้า เสริมดวงในเรื่องของความก้าวหน้า โชคลาภ การเดินทาง ความปลอดภัย และเน้นเฉพาะให้โชคดีในเรื่องของความรัก คนเกิดวันเสาร์ พญานาคหรือนาคนาม และพญานาคประจำวันเกิดของคนวันเสาร์ก็คือพญามุจลินนาคราชผู้มีอานุภาพมาก เป็นผู้แผ่พังพาน ปกป้องพระพุทธเจ้า บำเพ็ญเพียรที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งวันเสาร์มีลักษณะเด่นคือมีเซนส์แรงสุดในเรื่องลี้ลับและสิ่งเหนือธรรมชาติ พื้นฐานนิสัยดวงเป็นนักต่อสู้เด็ดเดี่ยวเฉียบขาดรุนแรง แนะนำห้อยพระหรือเครื่องรางคือ ห้อยพระที่มีรูปพญานาค โดยเฉพาะพญามุจลินนาคราช พระนาคปรก เนื่องจากพญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และความคุ้มครอง เน้นพระเครื่องที่ทำจากธรรมชาติหรือเนื้อดิน เสริมในด้านความสำเร็จ มั่งคั่ง โชคลาภ ค้าขาย ร่ำรวย และคุ้มครอง สัตว์คู่ดวงตามตำราโบราณ คือสัญลักษณ์ของนิสัย สะท้อนบุคลิกและพลังในตัวของคนแต่ละวัน ถ้าเลือกบูชาถูกโฉลกก็เหมือนมีเกราะป้องกันชีวิต เสริมทั้งโชคลาภและความมั่นคง ถ้าใครอยากเสริมดวง ลองหาพระหรือเครื่องรางที่ตรงกับสัตว์คู่ดวงของตัวเองมาบูชา เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพลังศรัทธาในใจของเราจะผสานรวมกันทำให้ชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวงต้องไม่พลาด ร่วมประมูลเช่าบูชาพระเครื่อง เครื่องรางของแท้ที่ชุมชน Eager of Know หรือ Line at HMQ 0599T สะสมพระพุทธคุณ สะสมมงคลชีวิต บูชาด้วยศรัทธา Eager of Know